ไปดูการเมืองในฮ่องกงหน่อยค่ะก็ร้อนแรงพอๆกันนะคะเพราะว่ามีรายงานว่าตำรวจฮ่องกงได้มีการจับกุมบรรดานักเคลื่อนไหว ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยนะคะหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวค่ะรายงานว่า50กว่าคนนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นชาวอเมริกันด้วยค่ะในขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลของจีนก็ออกมาสนับสนุนปฏิบัติการดังกล่าวโดยบอกว่าต้องยับยั้งการบ่อนทำลายชาติจากภายนอกค่ะ สื่อท้องถิ่นในฮ่องกงรายงานนะคะว่าในวันนี้ค่ะตำรวจฮ่องกงก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่นับพันนายจับกุมนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยจำนวน 53 คนฐานละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงนับเป็นการกวาดจับฝ่ายตรงข้ามครั้งใหญ่ที่สุดภายใต้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่นะคะ ผู้ที่ถูกจับกุมครั้งนี้มีทั้งนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยและอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงอย่างคลอเดียโม เจมส์โท แลมเช็คติง เลสเตอร์ชุมรวมถึงนายจอห์นแคลนซี่ทนายความชาวอเมริกันค่ะ Facebook ของพรรคประชาธิปไตยระบุนะคะว่าตำรวจจับนักเคลื่อนไหวที่เข้าร่วมการเลือกตั้งขั้นต้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเพื่อเฟ้นหาผู้สมัครในการลงชิงชัยศึกเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงในเดือนกันยายนปีเดียวกันค่ะซึ่งนางแคลรี่แลมผู้นำฮ่องกงเคยเตือนในตอนนั้นว่าการกระทำดังกล่าวอาจนำไปสู่การโค่นล้มระบอบการปกครองและละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติอย่างไรก็ตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาฮ่องกงถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 นะคะส่วนทางด้าน Twitter และ Facebook ของโจชัวหว่องแกนนำผู้ประท้วงฮ่องกงบอกว่าตำรวจบุกเข้าไปที่บ้านพักของเขาเมื่อช่วงเช้าวันพุธซึ่งเขาเข้าร่วมการเลือกตั้งขั้นต้นดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะขณะที่หัวชุนหญิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนทางการฮ่องกงในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจำเป็นต้องยับยั้งกองทัพกองกำลังหรือว่าบุคคลภายนอกที่พยายามกัดกร่อนเสถียรภาพและความมั่นคงของจีนและยืนยันนะคะว่าสิทธิและเสรีภาพตามกฎหมายของชาวฮ่องกงนั้นไม่ได้ถูกริดรอนค่ะ
而且呢，也声明警方的行动是必要和必须的。特区政府今天来的人非常多。